พวกขี้คอกเอ้ย ไป พวกขี้คอกเอ้ย ไป เออ มันรุมฉันแล้วแกเอ้ย มันรุมฉันแล้ว แกเอ้ย มันรุมฉันแล้ว เออ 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 นู่นนะแกเอ้ย ดูเอา เอ้ย รบกับอีกาแกเอ้ย ทุกวัน โอ้ย เป็นร้อยเป็นพันแกเอ้ย ไป มันรุมฉันแล้วแกเอ้ย มันรุมฉันแล้ว แกเอ้ย มันรุมฉันแล้ว เออ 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 นู่นนะแกเอ้ย ดูเอา พวกขี้คอกเอ้ย ไป พวกขี้คอกเอ้ย ไป พวกขี้คอกเอ้ย ไป เออ มันรุมฉันแล้วแกเอ้ย มันรุมฉันแล้ว แกเอ้ย มันรุม